ใบละประมาณหลายร้อยเกือบพัน
โหใบละเกือบพันนะคะ อาจารย์
เอ้ยผ่านแล้วไม่แสงมืดนี่พี่เขียวขายดีพลิกเลย
อุ้ย
ดาวคิราลาใช่ไหมครับเนี่ย
ฮะใครคิดอะไรใคร
เนี่ยพี่เหลียวชอบส่งดาวคิราลาเออสีดาวอันดีนะ
อุ้ยพาพา อุ้ยสี่ดาวตัวนี้โอเคไหมคะ
ตัวนี้ดีนะครับเป็นตัวที่กางปีกได้เอาไว้ลงสามหัว
อืม อืม
ลงดันช่วยได้อยู่นะ
ได้ใช่ไหมอ๋ออย่างน้อยก็ยัง
แต่พี่เขียมมีแล้วแน่นอน
เวทถือว่าโอเคไหม
ต่อไปก็ตาม rate นะตาม rate นี่เฮ้ยมันผ่าแฝงวะ
ว้าว สาธุ
พัดลมนะครับตัวนี้ดีนะแต่มีแล้วแน่นอน
มียัง โอ้ไม่ใช่
ก็ค่อนข้างเยอะผ่า
พาพาห้าดาวห้าดาวห้าดาวผ่านที่สี่แล้ว
มาแล้ว ที่ผ่าสี่ครั้งที่สี่ป่ะ เออเมจิกไนนะครับตัวนี้นี่
โอเคไหม
up skill อย่างเดียวครับ
อืมเอา
มีดีแค่ธาตุแสงนะครับ
skill อย่างเดียว อืม จะร้องไห้ตรงนี้
เอ้ยผ่าแล้วผ่าแล้วผ่าแล้ว
เอ้ยผ่านแล้วดู
เอ้ยแวมนะครับตัวนี้ต
ได้อะไรโอเคไหมั
วนี้รับประทานได้อย่างเดียวครับ up skill
ทำไมมีแล้วเหรอ
แล้วก็ฟิวชั่นได้ครับ
นี่สวดมนต์แล้วนะอุ้ยผ่าแล้วเห็นไหมเนี่ยพอพูดปุ๊บผ่าเลย
เอาเว้ยเอาเว้ย อุ้ยซามูไรนะครับ
ใช้ได้ไหม
ตัวนี้ตัวฟิวครับ
โอ้เปลี่ยน
ตัวนี้ฟิวได้ เอ้ยมาแล้วอันนี้ผ่านเร็วปะเนี่ยแต่ไม่ได้เกี่ยวหรอกเพราะไม่มีปีก
อุ้ยผ่านแล้ว
แอดนะครับตัวนี้ดีอยู่นะ
ทำไมไม่
พีที่รู้จักนะครับ
ว้าว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไอดีนี้คือเป็นการเปิดครั้งที่สามนะครั้งแรกคุ้มครั้งที่สองเกลือครั้งนี้ต้องคุ้มครับมันจะสลับกันไปอย่างนี้แหละเป็นน้อย
คือครั้งแรกคุ้ม นี่แดง จริงเหรออุ้ยอุ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
เอาผ่านแล้วห้าดาวมาไหมเนี่ย
ห้าดาวพัด
เฮ้ยห้าดาว มานะแต่ตัวนี้
ไม่โดนพิมพ์แล้ว
ตัวนี้พี่เก็บมียังวะไม่น่าจะไม่มีนะ
มียังมียัง พิมพ์มาหน่อยอยู่ไหม
เดี๋ยวเข้าออกไปดูก็รู้
มีไหมขอให้ไม่มี
ออกไปดูก็รู้นะครับ
โอ้ยนี่เห็นไหมพอเราจัดมานะดวงเรา
ไม่น่ามีไม่น่ามีนะไม่น่ามี
ดวงเราดีเห็นไหมบางทีมันไม่ได้ถูกขาดจังหวะดวงแต่วินาทีนี้เรายังจะเปิดไม่ได้ไงเขาก็เลยแบบให้เราขยับมาก่อนอะไรอย่างนี้
ถ้าที่จำได้เล่นแล้วไม่มี ไม่มีนะแป๊บนึงนะ
มีปะปะ
เอ้ยมีแล้วไม่จิก
พี่เสียงบอกยังไม่มีเอ้า
เอ้า ตลกพี่เขมมันจะไม่มีได้ไงมันอเวกแล้ว
ตกลงมีหรือไม่มีฮัลโหลนี่ไอดีใครครับ
ฮัลโหล ผมว่าเมื่อก่อนมันกากแบบกากมากนะเจ้าของเก่ากินไปแล้ว
พี่แวบบอกไม่แตกเลยขอโทษค่ะ
เจ้าของเก่าอาจจะกินไปแล้วครับถ้าถ้าสมมติพี่เขมบอกไม่มีนะครับก็คือเนี่ยอเวกเรียบร้อยแล้วนะ คอลเลกชันเนี่ยมันไม่โกหกใครครับแต่มันเยอะโอ้ยผ่านแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย
โอ้ my อุ้ยผ่านแล้ว เอาหน่อยเอาหน่อย
โหดีนะถ้าผมไม่อ่านอ่านแชทพี่เข็มนี่ผมเอาไปย่อยแล้วนะเมื่อกี้
อะไรโอสี่ดาวเอ้า
พี่ม่อน
ค่ะ
add add เฟซพี่สาวผมก่อน add เฟซผมอีกอะโอ้โหสุดยอดเลยพี่
ตัวอะไรตัวอะไร
ซักคิววัตไฟนะตัวนี้ตัวฟิล
คือมานะคะมี
สำหรับเจ้าของดีคิดว่าดีใจไหมที่ได้โพล่าไฟกลับมา
เฮ้ยพายแล้วพายแล้ว
สลัดนะครับตัวนี้ขอบคุณ follow จากคุณแมวเหมียวด้วยนะครับ
นี
โพล่าไฟดีอยู่นะครับลงสามหัวโอเคใช่ครับแต่ตอนนี้อินุมืดมันค่อนข้างแทนได้ดีนะ
่
โอเคสลัดมารัวๆเลยพี่เก็บน่าจะได้
โอ้
skill เต็มแล้วแหละ
กินไปใช่ไหมเฮ้ยพายแล้วว้า
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว อันดีนะครับอันดีไฟตัวนี้สามารถ้ลงบอสพันธรัตน์ได้นะครับกันด้วยเป็นไง
โอ ชอบ อุ้ยผ่าอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณพมกรสวัสดีครับเอ้ยบอลนะครับบอลไฟตัวนี้ดีนะครับเป็นทีมคีปใน
อ่ะพูดกันไหม
อาร์ ที เอ
อืม
ดาวอะไรล่ะครับเอาถ้าปัจจุบันเอาแบบที่เคยจบสูงสุดเลยยังไงครับ
ห้าดาวห้าดาวห้าดาว
แต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณสามแดงสองแดงนะครับ อารีนาแต่ก็มีหลุดไปแดงมั่งสามรองมั่งแล้วแต่ทำเคียงเมื่อเสร็จกัน
โอ้ยผ่าแล้ว
เฮ้ยผ่าแล้วผ่าแล้ว พินลมปะ
โอ้
โอเคตัวนี้ดีก็ถือว่าโอเคนะถ้าถ้าได้นะ
ดี อู้มาแล้
เพราะว่ามันแลกปีกได้แลกอะไรได้อนุบิสนะครับเอามา
ว ดีไหม
up skill ได้พอดีนะรู้สึกยังไม่เต็มนะครับ
อ่า โอเคก็ยังดี
ตัวนี้ปั้นสองสามตัวได้คุ้มนะอนุบิสไฟนะผมปั้นสามตัวเลย มีตัว skill เต็มแค่ตัวเดียว
พาอีกแล้วพาอีกแล้ว
รัวๆครับตอนนี้
รัวๆ
เอ้ยพายนะแล้วตัวนี้ตัวฟิล
เอ้ย ดีไหมอ่ะ
ตัวฟิลอะ
ไปอุ้ยพาอีกแล้วอุ้ยพารัวมากนะคะ
เฮ้ยผ่าแล้ว คูนะครับตัวนี้คูลมที่เขียนน่าจะมีแล้วแต่ skill น่าจะยังไม่เต็มนะ เฮ้ยผ่าแล้วผ่าแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย
พาอีกแล้ว ห้าดาวห้าดาว
เฮ้ยผ่าดาวออราเคิล
ดีปะ
อุ้ยเหมือนซ้ำเลยอ่ะ
ขาหมู
เหมือนซ้ำนะตัวนี้
โอ
เฮ้ยแต่พี่เขียนมีออน้ำไม่รู้ออไฟมียัง
้ ไหนพิมพ์มาแล้วว่าไม่ซ้ำพูดพูดว่าไม่ซ้ำ
ตัวนี้ค่อนข้าง
เอฟ ซี พี่สาวพี่ชีครับ
เก่งมากๆครับ
พิมพ์เดี๋ยวนี้ว่าไม่ซ้ำ
เออเดี๋ยวเราดูตัวนี้นะซ้ำนะซ้ำ
ขอให้ โอ้
ไม่น่าพูดเลยเมื่อกี้ว่าได้ตัวซ้ำก็คุ้มแต่ก็คุ้มนะจริงๆเพราะเดี๋ยวเรามีสกอร์ทานเซเดนเนี่ยถ้าเราไม่มีปีกเนี่ยเราไม่สามารถเลือกอะไรได้นะครับ และปีกกดทานเลยนี่อย่าเพิ่งนี่ผ่านแล้วโอ้โหไม่ตอนนี้ต้อง
อุ้ยพาอีกแล้ว ห้าดาวห้าดาวห้าดาว
shortcut แล้วนะจะไม่ไม่ออกมาห้าดาวแล้วอะไร เฮ้ยผ่านแล้วขอช็อต shortcut ที่หนึ่งสัก
พอทัด
เอ้ยเมียนะครับ
เออ และเออเอ้ยเอ้ยพัก
แต่เอ้ยผ่าผ่าสุดท้ายอีกแล้ว Nope. อู้
โอ
ไม่ shortcut นะครับคูลมนะครับ
้ ย โอ้
ก็นี่คือสกอร์แสงมืดนะครับใบละประมาณหลายร้อยเกือบพัน
อันนี้เปิดได้กี่อัน โหใบละเกือบพันนะคะ อาจารย์
เอ้ยผ่านแล้วเฮ้ยแสงมืดนี่พี่เขียวขายดีพลิกเลย
อุ้ย
เฮ้ย พี่เขียว
ไม่ไหวแล้ว
ตัวนี้คือ slow keep อาร์ ที เอ โคตรโหดกันบ้านอารีนา โอ้ย
เดี๋ยวว่าโดนคนเขาด่าเสียงดังแน่
หนึ่งหนึ่งศูนย์ เราโดนด่าใน channel หนึ่งหนึ่งศูนย์แบบ
ผ่าดังแล้ว
หนักๆดีเจนนะครับ
นี่สวดก่อน
โหกดทีเผลอครับมันผ่านอยู่แล้วครับจะดีใจทำไม
เฮ้ยผ่า อ้าว ก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ก็ไม่รู้นอนครับทุกอันขอแค่ cutscene พอครับ เขาบอกว่าจะผ่าแปลกๆเว้ยมันจะแบบช็อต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 แบบเร็ว
ฉันคุมแล้ววันนี้ ฉันไม่สนใจอะไรฉันคุมแล้วฉันจะทำอะไรก็ได้
ๆนี่กดเล่นเลยครับดูดูดูเขากดเล่นนี่ครับนี่คือ
ก็เบอร์นี่ไง
เดือนหนึ่งเนี่ยหาได้แค่สองใบนะประมาณสองใบ ดูคือกดเล่นแบบกดทิ้งกดกว้างมากเลยอ่ะ
ไม่สนใจเลยทั้งนั้นเออถ้าเกิดผ่านดูไบก็ดีดิ
เออพี่ลืมเอ้ย
เฮ้ย cutscene
มาแล้ว จิตราลมพี่เข็มยังไม่มีป่ะถ้า
เฮ้ยทำไมพี่ไม่ดีใจอ่ะทำไมพี่ดีใจน้อยอ่ะนี่ได้ห้าดาวเลยนะพี่
ก็เราได้ค่าแสงมืดเราดีใจไปหมดแล้ว
ดีใจเดี๋ยวนี้ ดีใจน้อยเกินไป
เราดีใจไปหมดแล้ว
ไม่ได้ดีใจกว่านี้
มันก็คือเราได้ของที่มันสุดไปแล้วอ่ะคราวนี้มันเด็กๆโธ่
ไม่ได้ แต่อะแต่มันก็ดีไงพี่ดีใจให้ทุกคนเห็นหน่อยว่ามันดีไม่ใช่แบบอะ
มันดีมากครับตัวนี้บอกเลย top tier อาร์ ที เอ จ
คือเมื่อิกี้อะ
นตลาลมขอบคุณไลน์นะครับ
ได้คัดซีนขึ้นมาไม่สนใจเลยเอาตัวไหนไม่สนใจไม่ดีใจเลย
แป๊บนึงพี่เข็ม พี่เข็มพี่เข็มมีจินลมยัง คือไงก็ต้องจินลมครับถ้าไม่มีคู่งั้นจินลมครับผมเลือกให้
มียัง ไม่สนใจ
เลือกให้ครับ
เย้วันนี้ไม่เกลือแล้วนะคะ
ตัวนี้คือที่สุดที่สุดของที่สุดแนวไหนครับแนวหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ
อู้
ทั้ง slow creep ทั้ง creep ปกติครบ
อู้อู้อู้
ตอนนี้เราไม่มีไอ้นี่แล้วนะพี่ Transcendent นี่เราต้องลุ้นนะมือทองมากสุดๆครับเป็นตัว top มากๆนะที่ตลาดลม
อ๋อนี่คือเปิดได้ตัวท็อปทั้งทั้งไอ้นี่ทั้งมืดเลยเหรอ
ก็ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งของสามธาตุหลักเลยจิตราลมใน อาร์ ที เอ นะเบอร์หนึ่ง
เราได้เปิดได้สกอร์แสงมืดได้ห้าดาวอีกโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
ได้ดาว พี่ชี่ตกงานแล้วน้อง <laughs> จบแล้ว เฮ้ยไฟลิคิงครับ
เฮ้ย
คิงน้ำพี่เขียนไม่น่ามีนะ
ห้าดาวอีกแล้วดีใจดิ
ห้าดาว สุดยอดเลยตัวนี้ lead speed
มึงไม่ดีใจเลยอ่ะ
ผมว่าเราเราโดนหนึ่งหนึ่งศูนย์น่าจะด่ารัวๆนะเพราะเขาน่าจะจำได้อยู่ไอเชียห้าดาวได้ไหมอ๋อไม่ใช่แต่เขาด่าเขาขอ
เขาด่าไหมอ่ะ
<laughs> ไม่น่ามีนะตัวเนี้ย
เฮ้ยห้าดาวรัวมาก
lead นี่คือ lead speed ใน arena นะครับที่ดีที่สุดในการกันบ้านก็ไม่มีครับก็ไม่ซ้ำ
คุ้มมาก เย้โอ้วันนี้เรา
เฮ้ยนี่ได้กี่ตัวแล้ววะยังไม่รวม Transcendent เลยนะเนี่ย
คือตั้งแต่ได้ห้าดาวแสงมืดมามันไม่ดีใจเลยมันน่าแบบห้าดาว
ก็ มันดีใจไปแล้วถ้าแสงมืดคือแบบ
เออแต่มันดีใจมากเลยอะ
ตอนนี้เราได้กี่ตัวแล้ววะ
สี่ตัว
ใช่หรอ
วันนี้เปิดได้ห้าดาวสี่ตัวแล้ว
อ๋อตัวที่ห้าไม่มาว่ะ
อ่า
นับหนึ่งนับหนึ่งนับก่อนโพล่าไฟออไฟจินลม
เอาละไฟเอาไฟ ห้าดาวแสงมืด
คิงน้ำห้าห้าห้าตัว
ห้าตัวโอ้
ห้าตัว ล็อกมอนก่อนเออยังไม่ล็อกมอนเลยเนาะ
โคตร เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ไปล็อกมอนก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดไปใครที่แบบมีสกอร์นี้ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใบสุดท้ายจะอะไรคือยังไงวันนี้เรากำไรเยอะไปแล้วนะคะกำไรไปมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ
เฮ้ยกดไปเลยนะครับโอ้โหเกินตลอด
เอ้ย
มือดีจริงครับ
จะ ซ้ำไหม
โอ้น่าจะซ้ำว่ะ
โอ้ซ้ำเหรอ
น่าจะซ้ำน่าจะซ้ำ
ซ้ำไหม ไหนมาดูเลย
น่าจะซ้ำนะนี่ไง
โอ้ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าวันนี้โชคดีไปแล้วนะคะสุดแล้วมัน
อยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงนี้เลย ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่แต่ก็สุดแล้วล่ะเอาจริงๆนะอย่าไปคิดมากเลยเรื่องซ้ำเนี่ยมันซ้ำสองตัวเราได้ซ้ำสองตัวเนี่ยแต่เราไม่ซ้ำถึงสี่แสงมืดอีกหนึ่งค่อนข้างคุ้มแล้วเรามีจินดาลมบวกไปที่คิงน้ำเนี่ยไปที่คิงน้ำ
เพราะว่ามันได้ดีไปแล้ว
arena จะเป็นเรื่องง่ายขึ้นที่เราจะจบดาวทองดาวแดงส่วนจินดาลมเนี่ยเป็นตัวหลักใน
อืม
ทีม ซี ซี ครับแล้วก็โพล่ามืดนะก็หลายหลากหลากหลายเลยตัวนี้
อืม
ค่ะถ้าใครดูช่อง channel ของ petechee นะคะแล้วชอบก็ฝากกดไลค์
กด sub นะครับ
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดของการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเกม
ใช่นะครับ
Summoner War หรือว่าให้เราสองคนทำคลิปอะไรเป็นพิเศษนะคะ ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเข้าไปถามที่เพจ
petechee ได้นะครับ
ได้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากคลิปแล้วก็channel ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ้ยไหว้ไปพร้อมกัน